สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกช่องจำปี 45 นะครับ ก็วันนี้จะมีข่าวสารนะครับมา อัปเดตกันนะครับสำหรับเหรียญ เจริญพรนะครับ เป็นเหรียญรูปเหมือนนะครับ เต็มองค์รุ่นแรกนะครับ ที่หน้าเป็นรูปหลวงพ่อเลยนะครับ เหรียญเจริญพรนะครับ64นะแล้วก็เป็นเหรียญส่งท้ายปีนะครับ ปี 64 นี้ด้วยนะครับ เรามาดู เนื้อหาข้อมูลกันนะครับว่า เหรียญนี้มีอะไรบ้างนะครับ ดูจากรูปนะครับ อันนี้คือเนื้อชนวนลมดำโบราณนะครับ ทุกเหรียญจะมีหมายเลขกำกับนะครับ จะตอกรันนัมเบอร์ให้นะครับ เราจะมาเริ่มที่ ตรงยันด้านซ้ายนะครับ ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยว ขออนุญาตเล่าให้ฟัง ถึง เหรียญเนื้อหานี้ก่อนนะครับ ก็คือเหรียญเป็นเหรียญทรงจำปีนะครับ ชื่อรุ่นว่าเจริญพรนะครับ หลวงพ่ออิฐนะครับ เป็นรุ่นที่หลวงพ่อเนี่ย ใช้รูปของท่านเองนะครับ โดยที่คำว่าอิฐนะครับ นั้นมีความหมายว่าน่าปรารถนานะครับ เป็นที่พอใจต้องใจนะครับ ดังนั้นถ้าผู้ใดได้มีเหรียญไว้บูชาเนี่ยท่านจะสมปรารถนา ใครพบเห็นท่านก็จะเป็นที่พอใจที่ต้องใจ ทุกเมื่อเชื่อวันนะครับ นี่คือที่มาของชื่อรุ่นเจริญพรนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ ต่อไปเรามาดูรายละเอียดทางด้านซ้ายบ้างนะครับ เป็น คาถานะครับ เรียกว่าคาถาเทวธรรมนะครับ ซึ่งเป็นธรรมสำหรับเทวดาหรือผู้ปรารถนาความเจริญนะครับ มีไว้บูชาส่งผลให้การค้าเจริญรุ่งเรือง คุ้มครองบ้านเรือนและคนในครอบครัวให้เป็นสิริมงคลในชีวิตนะครับ ก็จะประมาณว่า ขออนุญาตนะครับ อันนี้อาจจะไม่ผมอาจจะไม่เก่งบาลีนะครับ แต่ท่านให้ข้อมูลมาว่าเขียนว่าฮิริโอตัปปะสัมปันนานะครับ สุขธรรม สมาหิตา สัมมโตสัปปุริสาโลเกเทวธรรมาติ วุจจเรนะครับ ทางนี้นะ ทางด้านซ้ายนะครับเป็น คาถาเทวธรรมนะครับซึ่ง คาถาเทวธรรมก็ เคยมีเป็นผ้ายันนะครับเนี่ยครับผ้ายันเทวธรรมนะครับ คาถาของวัดจุฬามณีนะครับ เคยทำไว้สำหรับติดบ้านเรือนหรือร้านค้านะครับการค้าเจริญรุ่งเรืองคุ้มครองบ้านเรือนและคนในครอบครัวนะครับ จะเป็นคาถานี้ กำกับอยู่ในด้านซ้ายของเหรียญนะครับ ทางด้านขวานะครับเรามาดูทางด้านขวาเนี่ย จะเป็นพระคาถาอาวุธเทพนะครับ หลวงพ่อได้อัญเชิญความศักดิ์สิทธิ์นะครับของพระคาถาอาวุธเทพนะครับซึ่งเป็นอาวุธทั้ง5ประการ ด้วยอำนาจอาคมและไสยวิธีมาสถิตทำให้เหรียญมีพลังและทรงอำนาจในทางปราบมารร้ายนะครับภูตผีปีศาจอำนาจฝ่ายต่ำนะครับการกระทำย่ำยีและป้องกันอันตรายจากมนุษย์และสัตว์โลกได้อีกด้วยนะครับ ก็จัดว่าคุ้มมากนะครับเพราะว่า1เหรียญได้ไป2คาถาเลยนะครับ มีทั้งคาถาอาวุธเทพแล้วก็คาถาเทวธรรมนะครับ แต่อันนี้ผม ไม่ ท่านไม่ได้ บอกนะครับว่า คาถาอาวุธเทพเนี่ย ท่องยังไงนะครับ แล้วก็จะเป็น ทางด้านล่างนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อู้กุยเพ่งอังนะครับแปลว่า ร่ำรวยเป็นสุขนะครับ ข้างล่างนะครับข้างล่างฐานนะครับ เป็นภาษาจีนนะครับคำมงคลปู้กุยเพ่งอังนะครับก็คือร่ำรวยเป็นสุขนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันหลวงพ่อนะครับแล้วก็ ยัน โสรสมงคลนะใช่ไหม ถ้าผิดก็ขอโทษนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงขัดเงานะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ มวลสารกันบ้างนะครับก็คือ เหรียญ เจริญพรนะครับรุ่นเหรียญรุ่นแรกแห่งเมืองยักษ์นะครับวัดจุฬามณีรูปเหมือนเต็มองค์นะครับ แต่ทีเนี้ยจะมีอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นเหรียญเศียรโตนะครับก็คือ เนี่ยครับเป็นเหรียญที่ ออกมาเป็นทรงเศียรโตก็คือทรง หลวงพ่อนะครับอาจจะเขาเรียกว่า เหรียญเนี่ยมีความที่ เศียรท่านน่ะ โตนะครับโตกว่าปกตินิดนึงนะครับ นั่นทำให้ เหรียญเนี่ย ดูแปลกตาขึ้นมานะครับแต่ว่าเหรียญเศียรโตเนี่ย มี ยุคก่อนเนี่ยทั้งดังนะครับแล้วก็มีราคาที่แพงนะครับเหรียญเศียรโตอย่างเช่นหลวงปู่ทวดเนี่ยครับ ก็ทำเป็นรุ่นเหรียญเศียรโตนะครับ หรือว่าจะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับพิมพ์เศียรโตก็มีนะครับ เหรียญดังราคาแรงนะครับ หรือว่าจะเป็นพระปิดตาเศียรโตหลวงพ่อคลีบนะครับ แบบนี้ก็นิยมนะครับทำให้เหรียญเศียรโตนี่ ถือว่า เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ นิยมนะครับน่าจะนิยมในอนาคตนะครับถือว่าน่าเก็บสะสมแล้วก็เช่าหาบูชากันนะครับ ข้อมูลเหรียญเสร็จโตไปแล้วนะต่อไปก็เป็นเรื่องของชนวนมวลสารนะครับเหรียญจำปีเนี่ย ปลุกเสกเข้าพิธีหลายวาระนะครับเข้าตั้งแต่31 เดือน 8นะครับปี62เลยนะปีนี้ปี64คิดดูแล้วกันว่า มวลสารเนี่ยมวลสารรุ่นนี้รุ่นเจริญพรรวยพันล้านนะครับลาภผลพูนทวี ลาภผลพูนทวีเจริญพรรวยพันล้านอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับลาภผลพูนทวีเจริญพรรวยพันล้านนะครับอาจจะเป็นชื่อรุ่นยาวๆนะครับเต็มๆนะครับมีต่อโค้ดและเลขนะครับ ไปต่อนะดูแล้วกันว่ามวลสารนะครับ เหรียญชนวนนะชนวนมวลสารเนี่ยปลุกเสกตั้งแต่ปี62เข้าทุกพิธีนะครับเข้าทุกพิธีที่วัดจุฬามณีนะครับ ก่อนที่จะหลอมมาออกมาเป็นเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ชนวนมวลสารที่เห็นเนี่ยนะครับ เนื้อล่างนะครับพวกเนื้อชนวนทองแดงนะครับแล้วก็ทองทิพย์เนี่ยพวกเนี้ย ผมว่าถือว่า คุ้มค่าแล้วก็ น่าเก็บสะสมน่าเช่าหาบูชานะครับเพราะฉะนั้นเหรียญล่างเนื้อล่างนะครับอย่างเนื้อชนวนลมดำอย่างเงี้ยก็ได้ข่าวมาว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยราคาวัดเนี่ย300 บาทนะครับผมว่า แล้วมีเยอะก็คือ น่าจะสร้างเป็นหมื่นองค์นะครับเพราะฉะนั้น คุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญเนื้อชนวนนะครับ อย่างเงี้ยครับเนี่ยคือทองแดงขัดเงานะครับก็คือชนวนที่เป็นทองแดงอย่างเงี้ยนะครับ เอาไปตัดเอาไปปั๊มนะครับออกมาเป็น รูปเหรียญเจริญพรนะครับ คิดดูแล้วว่าปลุกเสกตั้งแต่63ใช่ไหมเดี๋ยวนะ6อะไรนะ64เดี๋ยว62นะครับ62 63 64นะครับ3 ปีทีเดียวนะครับ แล้วก็สร้างแล้วก็น่าจะเสก อีกรอบหนึ่งนะครับก่อนที่จะให้จองกันในวันที่ 30 นี้แล้วนะครับวันนี้27อีก3วันนะครับ30 พฤศจิกายนนะครับ มาดู เหรียญเนื้อหาที่ให้เห็นนะครับคือตอนนี้เหรียญรูปเหรียญเนี่ยยังมาไม่หมดนะครับก็เท่าที่เห็นก็คือมีเหรียญทองแดงขัดเงาครับจะมี3เนื้อล่างก็คือเนี่ยครับ ทองแดงขัดเงานะครับเนื้อทองทิพย์ นะครับแล้วก็ ชนวนกระไหลทองพ่นทรายนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อเนี่ยครับอันนี้เป็นนวะเนาะอันนี้ต้องให้ดูทาง เนื้อทองแดงรมดำนะครับเดี๋ยวจะ ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับตรงเนื้อ ทองแดงนะครับ นี่คือชนวนรมดำนะครับ แล้วก็ไปดูที่เนื้อทองแดงนะครับ นะ ก็เดี๋ยวอาจจะมีข้อมูลว่า ท่านบอกว่า เหรียญเนี่ยผิวจะไม่สวยนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับแบบเนี้ยคือผิวจะไม่ตึงจะไม่เรียบนะครับเนื่องจากว่าชนวนเนี่ยต้องการให้เป็นเนื้อชนวนที่ เรียกว่าไม่ได้ตกแต่งนะครับก็คือเพียวๆเดิมๆนะครับจากการเสกนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ผิวเนี่ยอาจจะไม่สวยนะครับอันนี้อาจจะดูสวยเพราะว่ารูปมันดูอาจจะมีการปรับแสงปรับอะไรแต่ผิวจะเป็นแบบนี้ครับ จะค่อนข้างไม่เรียบตึงนะครับก็จะทำให้ได้เป็นความ original อีกแบบหนึ่งนะครับด้วยเนื้อชนวนมวลสารที่เอามาสร้างนะครับ เป็นชนวนที่เก็บมาเสกมา3 ปีนะครับก็เลยทำให้ไม่ผิวจะไม่สวยนะครับ แต่ก็ถือว่าดีนะครับก็คือ ยิ่งถ้าผิวสวยๆเนี่ยแสดงว่าอาจจะไม่ดีนะครับอาจจะเก๊ได้นะครับ ก็ลอง ตัดสินใจนะครับหาข้อมูลดูดีๆนะครับแต่ว่าเหรียญอย่างเนี้ยเนื้อทองทิพย์เนี่ยผมว่าประมาณ300 บาทนะครับราคาวัด เตรียมจองกันได้นะครับวันที่30นะครับ อาจจะเป็นอย่างเงี้ยเนื้อชนวนกระไหลทองพ่นทรายอันนี้อาจจะดูสวยหน่อยนะครับพ่นทรายนะครับ ก็ว่ากันไปแล้วแต่ชอบนะครับแล้วก็เป็นเนื้อนวะนะครับนวะนี่อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ นวะเต็มสูตรนี่ก็สร้าง 2,999 เหรียญนะครับ เหรียญละ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ที่ผมเห็นก็คือนี่คือเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินตอนนี้ยังไม่เห็นเนื้อเงินลงยานะ คิดว่าเนี่ยอันนี้เนื้อเงินสร้างเยอะนะ 3,999 นะครับนวะยังสร้างน้อยกว่าเลยนะครับ อาจจะเก็บนวะถ้าทันนะครับหรือไม่ก็รอดูเหรียญเนื้อเงินลงยาแดงนะครับผมว่ามีแน่นอนลงยาอาจจะราคาประมาณ 2,500 บาทนะครับถ้าเป็น เนื้อเงินลงยาแดงนะครับต้องดูว่าสร้างเท่าไหร่นะครับ ถ้าแบบนี้ 3,999 องค์นะครับก็จองนวะก็น่าจะดีกว่าเพราะว่าสร้างน้อยกว่านะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับอนาคตเราไม่รู้นะครับว่าราคาจะขึ้นหรือจะลง นะครับแล้วก็เป็นชุดกรรมการนะครับกรรมการสร้าง 4,999 ชุด ชุดละ 1,500 บาทนะครับก็จะเป็นเนื้อ ชนวนกระไหลทองลงยาแดงนะครับ แล้วก็เป็นมหาชนวนกระไหลเงิน ลงยาแดงนะครับแล้วก็มหาชนวนกระไหลนาคลงยาแดงนะครับ นี่คือ ทั้งหมดที่ เห็นมานะครับที่รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าเหรียญ หลวงพ่อนะครับรุ่นสุดท้ายของปีนี้นะครับของปีนี้ที่กำลังจะออกกำลังจะจองกันนะครับ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันนะครับสำหรับผมก็เดี๋ยวอาจจะตามข่าวอีกสักหน่อยว่า เนื้อเงินลงยาราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าไหวก็อยากจะเช่าสักหนึ่งองค์นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทันพวก เซียนเบอร์ใหญ่ๆหรือเปล่านะครับหรือเขามีล็อกกันหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเราก็เป็นคน ธรรมดาที่มาแบ่งปันข่าวสารให้คนที่บูชาชื่นชอบ วัตถุมงคลของหลวงพ่ออิฐแห่งวัดจุฬามณีนะครับก็ ใครที่ ได้ก็ยินดีด้วยใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมว่าเนื้ออย่างเนื้อเงินเนื้อทองแดงลมดำเนื้อทองแดงเนื้อทองทิพย์เนี่ยยังไงก็มีให้จองมีให้เช่าหากันแน่นอนนะครับ ยังไงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ